แนนเสียงพวกเรา ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นถ้าเราสนับสนุนคุณหมวยคุณศรัญญามณีแจ่มว่าที่ผู้สมัครสส มาครบหรือยังฮะ
จริงๆขาดอีก100 กว่าชีวิต
ครับใครที่ยังไม่มายกมือขึ้นนะ
ไหวอ่ะ
ครบหรือยังฮะ
จาก 6 เป็น 7 และแน่นอนที่สุดนะครับพื้นที่แห่งนี้ เราวางตัวไว้ในภาคประชาชนนะอันนี้ต้องแต่หากว่า เขา กลับกลายมาทิ้งเราเราไม่ได้ทิ้งเขานะเราเลือกเขาแต่เขาทิ้งเรานะครับอยู่ในนามนะแต่ตัวไม่ได้อยู่แล้วนะครับเขาถูกขับไล่ออกไปแล้ว ชัดเจนในตัวตนนะครับนะทีนี้ไปฟังนะครับตัว ในพื้นที่เขต 7สนับสนุนใครครับ
ศรัญญามณีแจ่มศรัญญามณีแจ่มศรัญญามณีแจ่ม
ครับ
ครับในส่วนของการ เปิดตัวในครั้งนี้มีแนวนโยบายยังไงหรือจะ ทำให้ประชาชนยังไงบ้างครับ ในพื้นที่อ่ะ
ก็ตอนนี้ตั้งแต่ระยะเวลาที่หมวยได้ลงพื้นที่มาเกือบจะ2 ปีแล้วหมวยเห็นความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความเป็นอยู่ปากท้องจริงๆแล้วอ่ะหมวยก็เป็นคนรุ่นใหม่หมวยอยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในส่วนนี้ก่อนค่ะและก็ช่วงที่หมวยได้เข้ามาลงพื้นที่เนี่ยเป็นช่วงระบาดของโควิด -19 หมวยก็ได้นำยาเสริมภูมิให้พี่น้องประชาชนตามนโยบายของท่านธำรงวิทย์ ธูปกระจ่างท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ก็คือใน พื้นที่เนี่ยลงตลอดมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเกือบจะ2 ปีแล้วค่ะ
เกือบ2 ปีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วมีอะไรที่นอกเหนือจากนี้ไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องนโยบาย ที่ในเรื่องการมาดูแลประชาชนในพื้นที่ตัวเองที่นั่นนะครับ
ก็อยากให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีมีสุขค่ะ
อืม
เพราะว่าตลอดระยะเวลา8 ปีที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าลำบากมากเลยตอนนี้แย่กันหมดเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับพี่ครับยังไงคิดยังไงมาลงเล่นการเมืองทั้งที่ตัวเองเป็นเจ้าของดังรีสอร์ทนะครับที่เรือเนี่ย
ครับ คือผมเนี่ยเป็นเจ้าของคิตตี้รีสอร์ทอำเภอภูเรือจังหวัดเลย พบกับความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึงนะครับ แต่นี่ผมเห็นว่าบ้านเกิดผมกำลังเดือดร้อน คือผมเกิดตำบลบึงทองหลางอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะพ่อแม่พี่น้องเกิดที่นี่ ผมก็อยากพัฒนาให้บ้านเกิดเนี่ยอยู่ดีมีสุข ให้มีพื้นที่ให้ประชาชนลืมตาอ้าปากได้ครับ เลยส่งภรรยา มาลงการเมืองแทนครับ
แล้วมีความมั่นใจมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็มีความมั่นใจเพราะตลอดเวลาที่ลง พื้นที่กับภรรยา2 ปีมาเต็มๆเนี่ยตลอดต่อหน้านั้นผมลงพื้นที่มาตลอดเป็น10 ปีแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วผมก็ส่งภรรยามาลงอีก2 ปีเนี่ยมั่นใจมากครับ
วันผู้สมัครที่เขามีชื่อเสียงไหมในพื้นที่เขต
ไม่หวั่นเลยครับเพราะเขาทรยศประชาชนครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม